สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมษยาทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำ pick a deck ในหัวข้อที่ว่า ความรักดีๆนะคะของคุณเป็นใครนะคะ แล้วก็จะได้เจอกันยังไงนะคะ แล้วก็จะได้เป็นคู่กันด้วยหรือเปล่า อันนี้มาลุ้นกันเอานะคะว่า ความรักดีๆของคุณเนี่ย จะได้เป็นคู่กันไหมนะคะ อันนี้ไม่ใช่หัวข้อเนื้อคู่นะคะเป็นหัวข้อความรักดีๆของคุณนะคะ เป็นใครนะคะ จะได้เจอกันยังไง แล้วก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่า จะได้เป็นคู่ด้วยหรือเปล่านะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสี่กองนะคะ เริ่มจากกองที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่กองที่หนึ่ง เป็นยังไงนะคะ Seven of Cups ค่ะ Empress Two of Wands Five of Cups Four of Swords Eight of Cups แล้วก็ Ace of Wands ทำไม ทำไมได้เลิกกันล่ะ มันเป็นความรักดีๆนะ โอเค สำหรับความรักดีๆนะคะ ของคนที่เลือกไพ่กองที่ สอง เอ้ย ไม่ใช่ กองที่หนึ่งนี้นะคะ เขาคนนั้นของคุณเป็นคนที่มีลักษณะรูปร่างหน้าตานะคะ อาจจะเป็นไม่ถึงกับสวยหล่ออะไรมากนะคะ แต่ก็ดูดีในระดับหนึ่ง เขาอาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างที่แบบอวบๆท้วมๆนะคะ ผิวขาวๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีจิตใจดี อาจจะเป็นในลักษณะเป็นผู้ใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เขาคนนั้นของคุณนะคะ ที่เป็นความรักดีๆของคุณเนี่ย เป็นคนที่มีฐานะทางด้านการเงินที่มีความมั่นคงสูงมากๆนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่อยู่ในระดับที่มีความมั่นคงในชีวิต แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อาจจะเป็นนักธุรกิจนะคะ นำเข้าส่งออกนะคะสำหรับธุรกิจของเขา แล้วก็เป็นคนอาจจะเป็นคนพ่อค้าแม่ค้าอะไรประมาณนี้นะคะ ที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอกันจากการทำงานนะคะ แล้วก็จากโลกออนไลน์ต่างๆนะคะ สื่อโซเชียล Facebook Instagram นะคะ แอปเดตต่างๆนะคะ ที่คุณและเขามีโอกาสที่จะได้เจอกันนะ แต่ มีความรู้สึกว่าตัวคุณและเขาเนี่ยเหมือนจะคบกันได้ไม่ยาวนะคะ คืออาจจะต้องมีเกณฑ์การเลิกลากันไปห่างเหินกันไปนะคะ อาจจะด้วยในเรื่องของ เอ่ ระยะเวลานะคะ คือเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่มีเวลาให้คุณ เพราะว่าเขาเหมือนตัวเขาเองทำงานเยอะโฟกัสในเรื่องของการทำงาน การหาเงินนะคะ อาจจะไม่ได้มีเวลามาดูแลคุณ support คุณสักเท่าไหร่นะคะ มันเลยทำให้คุณและเขาเนี่ยมีปัญหา แล้วก็อาจจะ ปรับตัวเข้าหากันไม่ได้นะคะ แล้วก็ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะต้องมีเกณฑ์การเลิกลากันไปจบสิ้นกันไป แต่ถามว่า เขาคนนี้ก็คือเป็นคนดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณคือ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตคุณก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวคุณเองอาจจะเก็บรักษาเขาไว้ไม่ได้ เพราะว่า ด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง ในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าอาจจะในเรื่องของฐานะของเขาและคุณที่อาจจะมีความ <coughs> โทษนะคะ ที่อาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ แล้วก็ ตัวคุณและเขาเองเนี่ย เหมือนปรับตัวเข้าหากันไม่ได้นะคะ มันก็เลยต้องแบบต้องยุติกันไปนะคะ แต่ว่าคือเขาก็เป็นคนที่หวังดีกับคุณทุกๆอย่างนะคะ ไม่เอาเปรียบคุณแน่นอนนะคะสำหรับคนคนนี้นะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าได้เจอหรือยังนะคะ บางคนอาจจะเจอเขาคนนี้เป็นเป็นไปแล้ว แล้วก็เลิกลากันแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง คือเขาก็เป็นคนดี เป็นความรักดีๆของคุณ แต่ว่าเหมือนคุณและเขารักษากันไว้ไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องแบบเลิกลากันไปห่างเหินกันไปนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่สองกันนะคะ ความรักดีๆของคุณเป็นใคร และจะได้เจอกันยังไงนะคะ แล้วก็ มีโอกาสได้เป็นคู่กันไหมนะคะ Page of Cups Devils Ten of Pentacles มาแล้ว Page of Wands Queen of Wands King of Wands แล้วก็ Five of Cups ค่ะ ความรักดีๆของคุณเป็นใครนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเขาคนนั้นของคุณเนี่ยก็อาจจะเป็นชาวมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือ เอ่อจะเป็นใครก็ได้นะคะที่ไม่ใช่ชาวราศีนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ เขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็หรืออาจจะเป็นเจ้านายของคุณก็ได้ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าตัวคุณและเขาเนี่ยอาจจะเจอกันจากการทำงานนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะมี Queen Queen of Wands King of Wands เนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาอยู่ในตำแหน่งที่ ที่ใหญ่นะคะ คืออาจจะเป็นเจ้านายของคุณก็ได้ที่คุณอาจจะได้เจอ เขาคนนี้นะคะ แล้วก็เขาคนนี้ก็จะเป็นความรักดีๆ ซึ่ง ตัวเขาคนนี้เนี่ย อาจจะเคย ผิดหวังในเรื่องราวของความรัก อาจจะผ่านการมีครอบครัว ผ่านการหย่าร้างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ตัวคุณและเขาเองก็ ได้มาเจอกัน แล้วก็มี passion ต่อกัน มีเคมีที่ตรงกันนะคะสำหรับคุณและเขา แต่ตัวเขาเองเหมือนกับว่า ค่อนข้างที่จะทำงานเยอะนะคะ ให้ความสำคัญกับงานมากๆนะคะ คือแบบบ้างานนะคะ จนบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเวลาให้คุณมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็ไม่เคยลืมที่จะใส่ใจคุณนะคะสำหรับเขาคนนี้ของคุณนะ ความรักดีๆนะคะ คือถึงแม้ว่าเขาจะทำงานเยอะบ้างานทำแต่งาน แต่ว่า ถึงเวลาเขาก็จะค่อนข้างที่จะใส่ใจนะคะ คืออาจจะพาคุณไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงนะคะ แล้วก็ อาจจะมีมักจะมีของขวัญซื้อของขวัญให้นะคะ เป็นเป็น เพื่อเป็นของขวัญให้ เพราะว่าเขาอ่ะไม่ได้มีเวลาที่จะใส่ใจคุณสักเท่าไหร่นะคะ เขาก็เลยต้องซื้อของให้คุณเพื่อ เพื่อเป็นการปลอบใจ เพื่อเป็นการเพื่อเป็นการเอาใจคุณนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองและเขาเองเนี่ยก็มีโอกาส มากๆที่จะเป็นคู่ชีวิตของกันและกัน เพราะว่ามันมี Ten of Pentacles เกิดขึ้น ก็คืออาจจะได้สร้างฐานะ สร้างครอบครัวไปด้วยกัน มีลูกตัวเล็กๆนะคะ วิ่งรอบๆนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าความรักของคุณคนคนนี้ มีโอกาสสูงที่จะได้อยู่เคียงข้างกันไปนะคะ จนถึงขั้น ไม่แน่ใจว่าได้แต่งงานหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามีการได้สร้างครอบครัวนะคะ ด้วยกันอยู่แล้วนะคะ อาจจะไม่ได้มีงานพิธีก็ได้นะคะ แต่ว่า ตัวคุณและเขาเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะ มีเด็ก ร่วมกันนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะมี passion กับคุณมากเช่นเดียวกัน คือคุณและเขาเป็น ความรักที่ มีแรงดึงดูดเข้าหากัน มีเคมีบางสิ่งบางอย่างที่ตรงกันนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีเสน่ห์ต่อกันและกัน คือตัวคุณและเขาเองนะอยู่ด้วยกันแล้วคือมันเป็นอะไรที่ ไม่ได้น่าเบื่อนะคะ มันเป็นความรักที่มีเสน่ห์ซึ่งกันและกัน มีความหลงไหลกัน คือมีความหลงไหลซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะ ทำแต่งาน แต่ว่าเขาก็ไม่ลืมที่จะ ใส่ใจคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ น่าอิจฉานะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองขอให้เป็นจริงนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สอง ได้เจอกับความรักดีๆ แล้วก็ได้เป็นคู่กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่สามกัน Knight of Cups ค่ะ Temperance Five of Pentacles Six of Pentacles Ace of Wands King of Wands แล้วก็ Four of Swords ค่ะ สำหรับความรักดีๆของคุณนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ สาม มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองจะได้เจอความรักดีๆ ก็ต่อเมื่อคุณมีการเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างในชีวิต เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ อย่างเช่น การเปลี่ยนงานนะคะ การโยกย้ายถิ่นฐานนะคะ การย้ายบ้านย้ายที่อยู่อะไรประมาณนี้ แล้วก็คุณก็มีโอกาสที่จะไปเจอความรักดีๆของคุณนะคะ ซึ่ง คนที่เลือกไพ่กองที่สองมีโอกาสว่าจะมีมาพร้อมๆกันถึงสองคนเลยทีเดียวนะคะ คนหนึ่งก็อาจจะเป็นในลักษณะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่หล่อนะคะ ผิวขาวนะคะ มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นในลักษณะเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีความมั่นคงนะคะ ซึ่งตัวคุณและเขาเองเนี่ยมีโอกาสได้เจอกันจากการเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณ อย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงงาน โยกย้ายงาน เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนที่อยู่นะคะ มีเกณฑ์การเดินทางอะไรประมาณนี้นะคะ ที่คุณจะได้เจอกับความรักดีๆของคุณ หรือบางคนมีโอกาสว่า จะได้เจอจาก จาก ตอนที่คุณไม่สบายแล้วคุณไปรักษา อาจจะเป็นการไปแอดมิดที่โรงพยาบาลแล้วอาจจะมีโอกาสได้เจอกันก็ได้นะคะ เขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคุณหมอที่มารักษาคุณก็ได้นะคะ ที่อาจจะมีโอกาสได้เจอกันอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่ง ความรักดีๆของคุณก็จะ ก็เขาก็ดีนะคะ เขาก็เป็นคนที่ หวังดีกับคุณนะคะ เทคแคร์คุณได้เป็นอย่างดี ดูแลคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอใครก็ตามเนี่ย คุณ ความรักดีๆของคุณนะเขาก็เป็นคนที่ ใส่ใจนะคะ ดูแลแล้วก็เทคแคร์คุณได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะต้องมีเกณฑ์การเลือกคนใดคนหนึ่งนะคะ คือจะต้องตัดใครสักคนออกไปเพื่อเลือกใครอีกสักคนหนึ่ง ซึ่งจะต้องมีใครสักคนต้อง เสียใจนะคะ สำหรับ คนที่เลือกไพ่กองที่สามนี้นะคะ ก็ยังไงก็เลือกคนที่คิดว่าทำให้ชีวิตเราดี แล้วก็ทำให้ชีวิตเรามีความสุขที่สุดละกันนะคะ จริงๆก็ไม่ได้สนับสนุนให้คบซ้อนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคนเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ แต่อย่าไปหลอกลวงเขานะคะ อย่าไปหลอกให้เขาซื้อของให้ ซื้อนู่นซื้อนี่ให้ อย่าไปหลอกลวงเงินเขานะคะ อย่าไปทำให้ เขาผิดหวังหรือเสียใจนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ดีกับ ไม่ดีกับเรานะคะ แล้วก็ไม่ดีกับใครเลยนะคะ คือถ้าเกิดมีคนดีๆก็ ก็คุยคุยไปนะคะ แต่ว่า เราคนเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ แต่ขอแค่ว่าอย่าไปหลอกลวงเขาละกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่สี่กันนะคะ ความรักดีๆของคุณ เป็นใครนะคะ เราจะได้เจอกันยังไงคะ อืม Three of Swords Empress Nine of Wands Six of Cups Ten of Wands แล้วก็ Strength นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ ความรักดีๆของคุณเป็นใครนะคะ มองว่าความรักดีๆของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ผ่านการเลิกลาผิดหวังเสียใจเจ็บมาเยอะนะคะ ผ่านเรื่องราวมากมายในชีวิตเขานะคะ ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตในความรักนะคะ ไม่ว่าจะคบใครนะคะ ก็ผิดหวังไปซะหมดนะคะ ถูกหักหลังถูกหลอกถูก โกงอะไรประมาณนี้นะคะ คือคบใครก็ได้แต่เสียใจไปหมด ซึ่งเขาก็จะมีประสบการณ์ในเรื่องราวของความรักที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะปิดกั้นหัวใจตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ แต่ตัวเขาเองก็อยากจะมีใครสักคน อยากจะเจอคนดีๆสักคนที่จะ พร้อมที่จะ อยู่เคียงข้างเขาอยู่กับเขา คือเขาไม่ได้ต้องการความรักแบบฉาบฉวยแล้วนะคะ คือเพราะว่าเขาเจ็บมาเยอะแล้ว ความรักดีๆของคุณที่ ที่คุณจะได้เจอนะคะ เขาเป็นคนในลักษณะที่ผ่านการ ผิดหวังเสียใจมาเยอะนะคะ ผ่านประสบการณ์ความรักมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ คือเหมือนกับว่า เจ็บมาเยอะแล้ว เจ็บมามากจนถึงขั้นแบบว่าไม่ไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอกันจากการทำงานนะคะ มันอาจจะเป็นความรักต่างวัยนะคะ แต่ว่าห่างกันไม่มากไม่น่าจะเกินห้าปีนะคะ เขาคนนั้นก็อยากจะมีใครสักคนนะคะ ที่จะคอยเป็น The Empress เป็นสามีเป็นภรรยานะคะ เอาไว้ดูแลเขา เทคแคร์เขาอะไรประมาณนี้ ซึ่ง กว่าที่คุณจะได้เจอกันกับเขาเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน ซึ่งความรักดีๆของคุณ คนคนนี้ค่ะ ที่จะได้เจอกันเนี่ย มันยังไม่เจอกันเร็วๆนี้นะคะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาแบบ เกือบปีไหมคะ คนคนที่เลือกไพ่กองที่ที่สี่นี้น่าจะใช้ระยะเวลานานมากกว่าคุณและเขาจะได้เจอกันนะคะ คือ คือเขาก็เป็นคนที่ดีนะคะ เป็นคนที่ ถ้าคุณได้เจอกันนะคะ คนคนนี้นะ เขาก็เป็นคนที่มีฐานะ มีฐานะดี แล้วก็เป็นคนที่ หวังดีนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดี มีเมตตาอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่ไม่ไม่เอารัดเอาเปรียบใครนะคะ แต่ว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะเปิดใจค่อนข้างยาก ถ้าเกิดว่าคุณและเขาน่ะ ได้มีโอกาสได้เจอกันนะคะ ในช่วงแรกนะคะ ตัวคุณและเขาเองอาจจะต้อง ปรับตัวเข้าหากันเยอะมากๆ เช่นเดียวกัน คือเหมือนกับว่า จะไปกันไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ คือเหมือนจะต้องมีการแบบ ปรับตัวกันเยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่าแรกๆอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วท้อมากๆนะคะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา แต่ว่าเขาก็มีความหวังดีต่อคุณนะคะ คือไม่ได้ไม่ได้คิดที่จะหลอกลวงคุณทำร้ายคุณนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองและเขาเองอาจจะต้องใช้ระยะเวลานะคะ เพื่อ ที่จะ ทำให้ความรักของคุณนะคะ ไป ถึงขั้น แต่งงานอะไรประมาณนี้ คือคุณและเขามีโอกาสที่จะ เป็นคู่ แต่ว่า อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ แล้วก็ในช่วงแรกๆเนี่ย คุณและเขาถ้าเกิดสามารถผ่าน ผ่าน ผ่าน ผ่านตรงช่วงการคบกันใหม่ๆไปได้เนี่ย ถ้าไม่เลิกกันกลางคันนะคะ ตัวคุณและเขาเองก็มีโอกาสที่จะได้เป็น เป็นสามีเป็นภรรยากันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าอาจจะต้อง ปรับตัวกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ บางคนอาจจะท้อก่อนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเจอความรักดีๆ แล้วนะคะ ก็พยายามดูแลแล้วก็รักษากันเอาไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่า ความรักใหม่ๆ ครั้งต่อไปมันจะเป็นยังไงอีกนะคะ เพราะว่า กว่าเราจะเจอคนดีเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะ ยากเหมือนกันนะคะสำหรับ การที่จะเจอใครสักคนที่มันดี เพราะว่าทุกวันนี้คือ มันมีแต่คนที่แบบ คบซ้อนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างเห็นแก่ตัวอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพลังงานตรงนี้ไม่ใช่พลังงานที่เห็นแก่ตัว เป็นพลังงานที่มีความหวังดี มีความห่วงใยซึ่งกันและกัน แต่ว่า คุณและเขาอาจจะต้องใช้ระยะเวลา ปรับตัวเข้าหากันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้เวลานาน กว่าที่จะเข้าใจกันอะไรประมาณนี้ แล้วก็ใช้ ใช้ระยะเวลานานเหมือนกันกว่าจะได้เดินทางมาเจอกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ายังไงนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ